ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้นะฮาวายก็แอบมาชั้น ยี่สิบแปด ท่านผู้ชม เพราะว่าฮาวายไม่เคยมาชั้นนี้เลยนะ แล้วพอเวลาเห็นวิวเห็นอะไรแล้วเนี่ยฮาวายมีความรู้สึกว่าเออโลกทัศน์เนี่ยมันยิ่งสูงก็ยิ่งเห็นมุมที่แปลกมากขึ้น นี่ก็เป็นบทเรียนชีวิตอีกบทเรียนหนึ่งนะ ก็เรียนรู้มาตลอดท่านผู้ชม แต่ว่าก็ไม่จดไม่จำนะ เหมือนครูสอนแล้วลงหม้อหมดอะประมาณนั้นเลย ก็สวยงามนะ ที่เนี่ยมองไปนะ ก็จะเห็นน้ำพุแบบว่าโรงแรมบิลาจิโอเนี่ย สวยงามแล้วก็เป็นมุมที่สูงแล้วสวยจริงๆ วันนี้แดดโอ้โหแรงมาก ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มีแต่คนถอดเสื้อเดิน
เอาง่ายๆท่านผู้ชม คือความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็ไม่มีที่สิ้นสุด ก็ฮาวายเนี่ยอยู่ชั้นที่สูงสุดเนี่ยคือชั้น ยี่สิบหก ท่านผู้ชม แล้วก็ย้ายลงมา สิบสอง นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยฮาวายได้มีโอกาสย้ายมาชั้น สิบเจ็ด ฮาวายเลยคิดว่า เอ้ย เราย้ายเสร็จแล้วเนี่ย เราขึ้นไปดูชั้น ยี่สิบแปด ดีกว่า ว่าชั้น ยี่สิบแปด นั้นจะมีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้าง ขึ้นมาก็สวยจริงๆท่านผู้ชม แดดแรงนะคะ แต่ว่าสวยมากเลย แดดแรงเนี่ยทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มันดูสวยงามนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยคือเขาก็เอ่อชอบความเป็นแดดแรงแบบนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้คือเก็บภาพไม่หมดจริงๆนะคะ และอีกอย่างก็คือ กระจกด้านนอกอะค่ะ ด้วยความที่เป็นเขตทะเลทรายนะ ทรายมันก็จะพัดขึ้นมาเยอะมากท่านผู้ชม เดี๋ยวในช่วงท้ายนะคะ ก็จะมีทะเลทรายไกลๆให้ดูนะคะ ว่าทะเลทรายที่แบบว่าอยู่มานานแล้ว และเป็นพื้นที่แบบดึกดำบรรพ์นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรท่านผู้ชม เห็นตึกปารีสใช่ไหมคะ ทางด้านซ้ายนะ และที่อย่างนั้นเป็นดวงไฟท่านผู้ชมดวงไฟในตึกนะ ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ นะคะ ฮาวายก็โอ้ ก็เลยเอาเก็บสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม คืออย่างนี้ค่ะ ด้วยความที่เราไม่เคยขึ้นมาชั้น ยี่สิบแปด มันก็อยู่ในหัวตลอดเวลาท่านผู้ชม เอ๊ะ ชั้น ยี่สิบแปด จะเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ ชั้น ยี่สิบแปด นะคะท่านผู้ชม จะเป็นชั้นห้องสวีทค่ะ คือห้องที่มีราคาสูงที่สุดนะคะ จะอยู่ชั้นนี้นะคะ ตลอดไปเลยค่ะ ที่นี่จะมีตึกทั้งหมด สี่ ตึกท่านผู้ชม ตึกสามารถนะคะ เดินต่อกันได้หมดเลยนะคะ ฮาวายเนี่ยอยู่ตึกที่สามนะคะ ก็เดินจากตึกที่หนึ่งไป และฮาวายเนี่ยขอยกนิ้วให้กับพนักงานทำความสะอาดทุกคนนะคะ housekeeping เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ปวดหัว แล้วก็ทั้งจิตใจนะคะ ทั้ง ทั้งร่างกายจริงๆนะ คือทำงานหนักมากด้วยท่านผู้ชม เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นคนนะคะ อย่างห้องฮาวายเนี่ยมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ housekeeping เนี่ยเคาะประตูบ่อยมาก ถามว่าจะเช็ค เธอเช็คเอาท์วันนี้ใช่ไหม เราไม่ได้เช็คเอาท์วันนี้ค่ะ เราเป็น long term ท่านผู้ชม ฮาวายก็จะพักนะ ต่ออาทิตย์เนี่ยคือเราจะย้ายห้องประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชม คุยเรื่องตัวเองแล้วยาวนะคะ คุยเรื่องอื่นดีกว่า เดี๋ยวฮาวายจะให้ดูนะ ว่าลิฟท์ที่เนี่ย เขาจะมีกี่ตัวและท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าอันนี้คือลิฟต์นะคะ สิบสอง ตัวนะคะ ที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ จะมีลิฟต์ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบหก ตัวที่ใช้ได้ แล้วจะมีตึกหนึ่งที่เขาปิดลิฟต์ไป เพราะว่าเขาช่วงโควิดนะคะ กิจการหลายอย่างก็ปิดไป ทำให้ ลิฟต์ต่างๆเนี่ยนะคะ ในบางส่วนเนี่ยปิดไปด้วย แต่ที่ใช้ได้ทั้งหมดคือ สี่สิบหก ตัวท่านผู้ชม ห้องมีทั้งหมดนะคะ สามพันห้าร้อย กว่าห้อง บางช่วงบางตอนฮาวายคิดว่าคนเยอะมาก ไม่รู้คนมาจากไหนมากมายท่านผู้ชม ลิฟต์นี่คือแบบโอ้โห ไม่มีที่สิ้นสุดเลยแบบติ้ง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 มากมายทีเดียวค่ะ แล้วช่วงนี้นะเป็นเวลาเช้าท่านผู้ชม ฮาวายเดินเช้าๆแบบนี้คนยังไม่ตื่นกันนะคะ แล้วก็ housekeeping เนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าท่านผู้ชม แล้วก็ช่วงที่เขาทำความสะอาดจริงๆเนี่ย คือช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็หลัง สองโมงเย็นเนี่ย จะมีรถทำความสะอาดแบบนี้นะคะ ชั้นหนึ่งอะ เจ็ดแปด คันเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเขารับผิดชอบกันเยอะมากนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ในช่วงที่ฮาวายชอบนะ ตรงนี้ฮาวายไม่ได้เห็นมาเป็นเดือนแล้วนะคะ คือฮาวายจะเดินไปให้สุดตรงนู้นเลยว่า วิสัยทัศน์ชั้น ยี่สิบแปด นะคะ กับชั้นที่ฮาวายอยู่ คือเวลาเราเห็นสูงๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นแบบไหนท่านผู้ชม พอเห็นก็โอ้โห อย่างนั้นเลยนะคะ เห็นไปแบบสุดลูกหูลูกตาเลย
และนี่ก็เป็นการพามาชั้นสูงสุดของโรงแรมนี้นะคะ ว่าเขาจะมีลักษณะอย่างไรก็คล้ายๆกันหมดทุกชั้นนะคะ แต่ว่าห้องมันจะมีความกว้างมากกว่า เพราะมันจะมี mini suite แล้วก็สวีทนะ ฮาวายคิดว่าทุกอย่างก็โอเคท่านผู้ชม อยู่ห้องเล็กห้องใหญ่มีความสุขก็พอแล้ว แล้ววันนี้นะฮาวายไปแล้วนะ แอบมา ฮาวายคิดว่านะกล้องมันคงจะต้องจับตาฮาวายแบบ ตั้งแต่ทางขึ้นมาแล้วอะ ฮาวายคิดว่า เอ่อ camera monitor นะ เขาคงเห็นหน้าฮาวาย บ่อยจน จนเขาไม่สงสัยแล้วล่ะค่ะว่าฮาวายพักอยู่ที่โรงแรมนี้จริงๆ แล้วก็ นะ ถ้าเผื่อมีอะไรก็คงจะมีการ แจ้งหรือคุยเรียบร้อยละท่านผู้ชมนะ วันนี้ฮัลโหลฮาวายก็ไปแล้วท่านผู้ชม สวยนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งสวย รักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพจิตด้วยค่ะ รักตัวเองมากๆ แล้วคุณจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น ฮาวายไปแล้ว สวัสดีค่ะ สูงเกิน โชคดีนะไม่กลัวความสูง ถ้ากลัวนี่ก็ อืม สวยมากเลย นู่นทะเลทราย